ของว่างจะนุ่นอ่ะ นุ่น ของกินปลาแบบนี้ได้หรอ แม่สอนกี่ครั้งแล้วว่าห้ามปลาอ่ะนุ่นกินซะจ้ะ
ไม่กิน ไม่ชอบ
นุ่น โอ๊ยมันเจ็บนะจ๊ะแปลแบบนี้ได้หรอนี่นี่จะได้รู้ว่ามันเจ็บ
ไม่ชอบ
แม่สอนกี่ทีแล้วไม่รู้จักจำไม่กินก็ไม่ต้องกิน
ไม่หนูจะเอาหิวอ่ะทำไมแม่ทำแบบนี้
นุ่นของว่างจ้ะลูก เอ้า นุ่นจ๋าเราคุยกันแล้วว่าอาหารปลาไม่ได้นะ
ไม่หนูไม่ชอบกินอันนี้อ่ะ
ได้สิ ไม่ชอบก็ต้องบอกแม่ดีๆใช่ไหมเราคุยว่าถ้าไม่ชอบให้บอกแม่ใช่ไหมคะแต่ปลาไม่ได้ใช่ไหม อืม
อืม หนูไม่ชอบอ่ะแม่
นุ่นอยากกินอะไรลูก
หนู หนูหนูอยากกินนมเปรี้ยวกินผลไม้กินอะไรที่ไม่ใช่อันนี้อ่ะ
ได้ได้แต่ว่าครั้งเนี้ยนุ่นปาทิ้งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่จะเก็บไปแล้วนะแล้วมือนี้เรางดก่อนนะคะเพราะว่านุ่นไม่ทำตามกติกานะ